ความรักอ่ะ ถ้ามันจะเปรียบมันก็เหมือนแค่เปลือกไข่ เวลามันเข้าไปอ่ะมันไม่หลงเหลืออีกแล้วเว้ยความรักอ่ะ เข้าใจปะ มันมีแต่จะรัดรึงรัดรึงก็คือความรักนั่นแหละ มันรัดรึงรัดรึงแรกๆมึงก็อยากจะดูดเข้าหากันไปสู่ด้วยกันไปทำอะไรด้วยกันไปกินไปหลับไปนอนไปใช้อะไรด้วยกัน แต่สุดท้ายพอมึงเข้าไปมึงจะไปเจอไข่ขันไข่ขาว พอมึงเจอไข่ขันนั่นแหละมึงจะเจอด้านอีกด้านหนึ่งของเปลือกไข่ที่ไม่เจอกันเข้าใจป่ะมันจุน พอไม่เจอกันมันจะเริ่มผลักกันผลักกันผลักกันเดี๋ยวมันก็ทะเลาะกันระหว่างไข่ขาวกับเปลือกไข่ได้ปะความรัด ที่เป็นเนื้อนุยกับเนื้อนอน เนื้อในกับเนื้อนอก เสร็จปุ๊บจะเป็นยังไงต่อมันก็จะไปเจอไข่เด่นไข่แดงเช่น สุดท้ายมันจะไปเจอครับว่าจุดนั้นแหละครับจะดูดกับผลักมันตรึงครับ มันตรึงเข้าด้วยกันไหม ถ้ามันไม่ตรึงก็จบครับมันจะไปตายเอาแค่ไข่ขาวกับเปลือกไข่ แต่พอเจอไข่แดงไข่แดงมันตรึงเสร็จทีเนี้ยมันจะไปเจอนิวเคลียสนะครับมันจะไปเจอโปรตอนอิเล็กตรอนนิวตรอน อีตัวนิวเคลียสเนี่ยนะครับ ฟังให้ดีนะตรงกลางระหว่างเอนทรอนกับนิวตรอนครับ มันจะเจอใจกลางหรือแก่นของความสำคัญว่าบันทึกหรือบอทหรือบรรทุกที่คุณใส่อยู่ในเบื้องลึกของไอ้ภูเขาใต้น้ำแข็งน่ะ ภูเขาใต้น้ำแข็ง นั่นแหละครับ มันจะเป็นบทพิสูจน์อีกทีนึงว่าคุณจะอยู่กันได้หรือเปล่า อยู่ได้ไม่ได้ตรงนี้ครับตัวที่จะชี้วัดคือตัวหนุ่ยครับไม่ใช่ตัวควานสุดไม่ใช่ตัวที่ไม่มีเหตุกุลจะต้องเป็นเจอตัวที่กำลังเจอเหตุกุลที่บีบเอาความเห็นแก่ตน ของแต่ละคนออกมาใส่กันทำลายกันด่ากันคิดไม่ดีใส่กันและก็ผลักกันออกในที่สุดและก็จะไม่เจอกันอีกจากเป็นจากตายจากร้ายจากดีมันอยู่แค่นี้ครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นบทพิสูจน์ทั้งหมดเนี้ยจงเลือกคนที่ support เราในยามที่เราเป็นทุช หลังจากที่เราหลงละเมอไปกับความหอมหวานภายนอกเรียบร้อยแล้วและนั่นแหละครับจะเป็นความยั่งยืนที่สุดสำหรับเจนนะครับ 99.99% ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้เราไม่เข้าใจกันฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้น่าจะช่วยมาดิค